สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเรามาแนะนำรถกระบะพร้อมขนเงินขนทองนะคะ ประกอบอาชีพได้สบายค่ะ บรรทุกได้สบายๆนะคะ มาแบบพร้อมเลยนะคะ มีทั้งคอกทั้งเพลานะคะ เป็นเพลาลอยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ ISUZU D-MAX รถกระบะมือสองปีศูนย์เจ็ด หน้าเดิมท้ายเดิมเกียร์ธรรมดาค่ะ ภาษีพรบ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกหก นะคะ ยังสามารถต่อได้ปกตินะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสวยสะอาดพร้อมใช้งานประกอบอาชีพได้สบายค่ะ ไปบรรทุกค้าขายขนของได้ทุกงานนะคะ พร้อมลุยค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องเกียร์ดีภายในสวยค่ะ คัสซีสวยด้วย สนใจเข้าดูตัวจริงทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจติดต่อโทรหาผู้ขายเพื่อนัดหมายวันเวลา หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเจรจากันโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถูกใจยังไงไปดูตัวจริงไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นแรง support ให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ